สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์นะคะ วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีเช่นเคยค่ะ และเราจะมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ ช่วงนี้ทักทายคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามรับชมรายการของเราผ่าน สอง ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคย กับแพลตฟอร์มแรกก็คือ YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ แพลตฟอร์มที่สองก็คือ Facebook ค่ะที่เราถ่ายทอดอยู่ในสองเพจหลักๆค่ะเพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม เพจที่สองคือเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทย คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้ในรายการ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้เป็นครั้งแรกเลยสำหรับการรวมตัวกันของช่างภาพระดับประเทศทั้งไทยแล้วก็อาเซียนด้วย ที่จะมาถ่ายทอดมนต์เสน่ห์แห่งความงดงามของวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ ผ่านภาพถ่ายที่สะท้อนอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย สู่สายตาคนทั้งโลก ภายใต้สมุดภาพ Asean Eye Culture ภายใต้โครงการมองวัฒนธรรมผ่านเลนส์หรือในชื่อ Asean Eye Culture นั่นเอง โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งโครงการนี้จะทำขึ้นค่ะเพื่อบันทึกภาพวิถีชีวิตชุมชนต้นแบบ ชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ตลอดจนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ความเชื่อ ค่านิยม และประเพณีต่างๆที่ดีงามของไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์นะคะ เรายังคงพาคุณผู้ชมนะคะ จะมาพูดคุยกับคุณครูจ้อน ปราชญ์คนสำคัญแห่งยุค ครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องดนตรีไทยทั้งการเล่น รวมถึงการผลิตเครื่องดนตรีไทยด้วย ท่านเป็นหนึ่งในศิลปินที่อยู่ในโครงการมองวัฒนธรรมผ่านเลนส์หรือว่า Asean Eye Culture นะคะ ซึ่งท่านอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ ขอต้อนรับค่ะ ครูจ้อน ครูวาทิตใสวิมาน ครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่หนึ่งด้านศิลปกรรมดนตรีไทย และครูช่างศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เช่นเคยนะคะ จากที่ต่อจากคราวที่แล้วที่หนูบอกว่าขอคุยกับครูต่อนะคะ เพราะว่า
ครับ
วันนี้ยังคงมีอีกหลากหลายประเด็นที่อยากจะถามครูต่อเนื่องกันไป คราวที่แล้วถ้าคุณผู้ชมได้รับชมกันเชื่อว่าน่าจะได้เห็นแล้วนะคะ ถึงความมีความคิดสร้างสรรค์และก็ความสามารถของครูนะคะ ที่ตั้งแต่เด็กเนี่ยก็เหมือนอยู่กับครอบครัวที่คุณพ่อ เล่นดนตรีอยู่แล้ว เราก็ได้ซึมซับมาตรงนั้น แล้วก็มาฝึกเองเล่นเองนะคะ จนได้มาทำเครื่องดนตรี เปิดเป็นโรงงานเลย นี่หนูถามต่อนิดนึงค่ะว่าโรงงานของครูเนี่ยจากตอนนั้นอายุ ยี่สิบสี่ เอง ตั้งโรงงานมีลูกน้องหรือว่ามีคนงานเนี่ยร้อยกว่าคนในโรงงานใช่ไหมคะ และต่อมาจนถึงปัจจุบันก็ยังทำอยู่ใช่ไหมคะครู
ครับ ยังทำอยู่ครับ
อ๋อ ยังทำอยู่ด้วย แล้วคราวนี้เนี่ยเราทำโรงงานผลิตเครื่องดนตรีไทย เราก็ต้องมีหน้าร้านขาย
ใช่
ครูครูมีหน้าร้านไหมคะ ครูตั้งชื่อว่าอะไรคะ
มีหน้าร้านอยู่ที่บางพลี
อ๋อ
เมื่อก่อนอยู่นารายณ์พันธ์พาวิเลียนอยู่ตรงไทยไดมารูเก่า
อ๋อ ค่ะ แล้วเราเราก็เปิดร้านคือขายเครื่องดนตรีเลย
ขายเครื่องดนตรี
อืมค่ะ
ไม่งั้นลูกศิษย์ก็หาซื้อของยาก
ค่ะ
ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหน
อ๋อ ค่ะ นอกจากที่เราทำส่งโรงเรียนต่างๆ แล้วเราก็เลยต้องตั้งร้านด้วย เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์เนี่ยมาซื้อเครื่องดนตรีได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะเหมือนมีแหล่งเลย
ครับ
ตอนนั้นตั้งชื่อร้านว่าอะไรคะครู
ฮะ ร้าน ร้านดุริยางค์ไทยฮะ
อ๋อ ร้านดุริยางค์ไทย มีสาขาเดียวเลยป่ะคะ
มีที่เดียวฮะ
โอ้ มีที่เดียวเลย ถ้าใครอยากได้ต้องมาที่นี่เลย
ฮะ
ร้านดุริยางค์ไทยเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ จัดจำหน่ายเครื่องดนตรีไทย แล้วเรามีมีการแบบว่าเหมือนกับว่ามีอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมีขายหมดทุกอย่าง
ใช่ ฮะ มีสายซอ สายขิม
ค่ะ อืม
มีขิมมีซอขาย
โอ้โห
มีอุปกรณ์
ทุกอย่างเลย
ฮะ
ครูอยู่ร้านเองเลยไหมคะช่วงนั้น
ก็อยู่เป็นบางวันฮะเพราะว่ามีทำงานหลายหน้าที่
โอ้ <laughs> เป็นคนที่มีแต่คนต้องการตัวใช่ไหมคะคือทำหลายอย่าง
ฮะต้องดูดูแลในโรงงานด้วย
โอ
แล้วก็ไปดูแลการตลาดด้วยฮะ
้ อืม ต้องต้องทำหลายหน้าที่หลายอย่างด้วย ตอนนั้นก็ยังรับเล่นดนตรีอยู่
ใช่ ครับก็มีงานก็ไปฮะ
อ๋อ ค่ะ ก็เลยก็เลยเข้าร้านเป็นบางวันเนาะ
<laughs>
<laughs> แซวเล่นค่ะครู แล้วตอนนั้นเนี่ย โอ้โห เครื่องดนตรีไทย ครูหนูถามนิดนึงว่าขายดีที่สุดเนี่ย วันหนึ่งขายได้
ช่วงนั้นมัน ระยะปีสองศูนย์นี่ดนตรีไทยไม่ค่อยบูมนะฮะ
ค่ะ
ช่วงสมเด็จพระเทพมาทรงนักศึกษาแล้ว เล่นกัน ทุกมหาวิทยาลัยเนี่ย ดนตรีไทยเริ่มบูม
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าร้านที่ขายมีเราอยู่ร้านเดียว
อืม เราก็เลย
เพราะดุริยบันก็เลิกไป
ค่ะ
แล้วก็ สยามวาทิตเขาก็ ทำขิมอย่างเดียว
อ๋อ แต่ของเราเนี่ยทำครอบคลุมเลยทุกอย่าง
ส่วน ทำ ทุกอย่าง
ค่ะ
ร้านพัฒนศิลป์เขาก็ ขายเฉพาะในกลุ่มของเขา
โอ้
แต่ผมขายตามโรงเรียนทั่วประเทศนะ
ค่ะ ก็เลยทั้งทั้งที่ไม่ได้บูมมากในความรู้สึกของครูแต่ว่ากลายเป็นว่าร้านครูเนี่ย เจ้าเดียวเลย
คือ ไม่มีช่วงนั้นมันไม่มีคน จะสนใจเป็นพ่อค้าขายกัน
ค่ะ
ปัจจุบันมันเต็มหมดที่ไหนก็
อ๋อ
มีแต่ร้านขายดนตรีไทยฮะ
ค่ะหาง่ายขึ้นแล้วซึ่งหนูเชื่อเชื่อเลยนะคะว่ากว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของครูทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ฮะ แต่พวกนั้นก็ได้ความรู้ไปจากผมแทบจะคนเดียวเลยอะฮะ
เหรอคะ
ครับ
โอ้ไหนไหนไหนครูลูกศิษย์ครูนี่ไปเปิดร้านขายกันเยอะไหมคะ
เขาเป็นช่างฮะโดยมาก
อืม
ร้านขายก็มีหลายเจ้าฮะ
อ๋อค่ะ
ปัจจุบันนะฮะเมื่อก่อนไม่มีฮะมีผมคนเดียวอะฮะ
ค่ะ อืมค่ะมีครูคนเดียวคราวนี้เนี่ยเวลาที่คนจะมาสั่งผลิตเนี่ยก็จะมีครูมีช่างของครูเนี่ยแหละในโรงงานเนี่ยที่ทำให้แล้วช่างในโรงงานของครูเนี่ยเป็นยังไงบ้างคือ
ใช่
อยู่กันเนี่ยยาวนานกันเป็นสิบยี่สิบปีอย่างนี้เลยปะคะที่อยู่ด้วยกันกับครูมา
ครับมีบ้านพักมีอะไรให้เขาฮะ บางคนก็มีเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวฮะ
อ๋อ อ๋อค่ะคือคือ
เช้าก็มาทำงานในโรงงานกัน
ครูก็ให้ทั้งครอบครัวเขาอยู่ด้วยกันได้เลยอย่างเงี้ยเหรอโอ้ยครูใจดีมาก
ฮะ อยู่ทั้งครอบครัวของเขาฮะ
โอ้ค่ะ
มีเป็นยี่สิบครอบครัวฮะ
แล้ว เหรอคะคือคือพอคนมันเยอะไงครูก็แบบถ้าหากว่าเขามาแล้วเขาห่วงครอบครัวเขาก็มาทั้งครอบครัวเลยอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ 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 เขาก็มา มีครอบครัวจะได้ลูกได้เมียอยู่
อ่า
ของเขามีลูกก็ลูกก็ออกมาก็ทำเครื่องดนตรีอีก
โอ้โห เป็นครอบครัวเครื่องดนตรีไปแล้วนะคะ
อ่า อ่า
แล้วอยู่กับครูเนี่ย เวลาที่ในช่วงนั้นที่ครูบอกว่ามีช่างอยู่อยู่ในมือเนี่ยร้อยกว่าคนเนี่ยถ้าสมมุติว่าหนูเป็นคนธรรมดาเลยแต่อยากจะมาเป็นช่างกับครูแต่หนูไม่มีความรู้เลยอันนี้มาสมัครเป็นช่างได้ไหมคะ
ได้ครับเพราะว่า เราต้องเอามาฝึกฝนอีกที จะให้เขาทำอะไรนี่เราจะต้องเอามาฝึกก่อน
อ๋อ อ๋อค่ะ
ฮะพอฝึกเป็นแล้วถึงจะให้ทำ
โอ้หนูนึกว่าจะมาเป็นช่างกับครูจ้อนได้นี่ต้องมีวิชามาก่อนไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องมีความรู้เลยฮะ
อ๋อค่ะ
เอามาฝึกเอาเองนะ
ค่ะแต่ละคนใช้เวลาฝึกนานไหมคะครู
ก็ไม่นานเท่าไหร่อะแต่ จะให้ชำนาญต้องหลายปีฮะ
อืมยิ่งทำมากก็ยิ่งเหมือนฝึกไปในตัวด้วยก็จะชำนาญเร็วใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะแต่ละคนมาเนี่ยก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นมาก่อนแต่มาแล้วมาเป็นที่นี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่
เห็นครูเล่าให้ฟังคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการครูบอกว่านี่รู้ไหมว่าลูกศิษย์ครูเนี่ยเยอะนะที่อยู่เป็นช่างมาก่อน
ครับ
แล้วก็พอหลังจากนั้นพอเป็นแล้วเขาก็เหมือนมีเส้นทางเป็นของตัวเองยังไงคะครูเล่าให้ฟังขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ไปประกอบอาชีพเอง คือว่าคนที่ได้ความรู้ไปจากเราก็ ไปประกอบอาชีพเช่น ไปทำเป็นโรงงาน
ค่ะ
แล้วก็ทำเครื่องดนตรีไทยขาย
โอ้
ก็ ปัจจุบันก็ทั่วทั่วไปอะฮะ
ค่ะ
ค่อนค่อนประเทศเลยฮะ
<laughs> ครึ่งค่อนประเทศเลยเป็นลูกศิษย์ครูจ้อนหมดเลย
ครับ ไปจากโรงงานผมทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะโอ้โหแล้วแต่ละคนนี่คือเหมือนเขามีวิชามาจากโรงงานแล้วเนี่ยเขาอยู่นานไหมคะ
บางคนอยู่สามสิบปีก็ยังมีเลยฮะ
โหสามสิบปี
ฮะ
โอ้โห
สิบปีก็มีแปดปีก็มี
ค่ะ จนแบบเขารู้สึกว่าเออเดี๋ยวเขาเขามีทางแล้วเขาก็จะไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอ้
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยคือครูภูมิใจไหมรู้สึกว่าครูเป็นครูผู้สร้างจริงๆเนาะโอ้นะคะคือเหมือนนอกจากสร้างวิชาชีพสร้างความรู้และสร้างชีวิตใหม่ให้เขาได้ด้วยอ่ะอืมโอ้โห
เอาไปประกอบอาชีพได้เลยฮะ
ใช่ไหมคะมีใครบ้างคะครูไหนครูเล่าให้ฟังหน่อยว่าแต่ละคนเขาไปยังไงกันบ้างคะ
ชื่อชื่อชัย
ค่ะ
ชื่อจริงเขาชื่อหนู
อ่า
นามสกุลพันปานแล้วก็ได้ภรรยาไปอยู่ยโสก็เลยไปตั้งโรงงานที่อยู่ที่ยโสเลยฮะ
ค่ะ โอ้โหค่ะ
ฮะอีกคนก็อยู่อู่ทองสุพรรณบุรี
อืม
เขามาทำกับผมสิบกว่าปี
ค่ะ
แล้วก็เขามีที่มีทางอยู่ทางโน้นเขาเลยไปตั้งโรงงานทำเข็มอยู่ที่สระขโจมอู่ทองเลยฮะ
โอ้ค่ะ
ฮะแล้วลูกชายก็ชำนาญเรื่องจะเข้เขาก็
ค่ะ
ไปซื้อที่ตั้งโรงงานที่บางพลีฮะ
อ๋อ
ห่างจากบ้านผมไปสักสามสี่กิโล
โอ้ก็ใกล้ๆบ้านเลยอันนี้ลูกชายครูเอง
ลูกชายฮะ
โอ้โหค่ะ
แล้วก็หลานเขาก็ใกล้ชิดผมเลยอะฮะ
ค่ะ
เป็น
อยู่กับ
ช่าง
ครูมาตั้งแต่เด็ก
อยู่กับผมจนจบป หก ก็มา
ๆอ๋อ
ตอนนี้เขาเก่งเรื่องงานกลึงงาน
อืม
อะไรฝีมือดีที่สุดนะฮะ
ค่ะ
เขาเลยไปตั้งโรงงานอยู่ห่างจากบ้านผมสักสี่กิโล
โอ้โห
ฮะ
หลานครูนี่อายุเท่าไหร่นะคะหนูขอโทษ
ฮะ
หนูขออนุญาตถามหลานครูอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ตอนนี้จะใกล้สี่สิบแล้วมั้ง
ฮะจริงเหรอ
ฮะ
โอ้โหรุ่นหลานนี่คือแบบว่าตั้งโรงงโรงงานเรียบร้อยแล้ว
ตั้งโรงงานฮะ
โอ้โหเก่งมากเลย
แล้วก็ยังมีช่าง
ค่ะ
แกะกะโหลกอีกกระจายไปทั่วประเทศเลยฮะ
อือหื
ช่างแกะกะโหลกสออู้เนี่ยนะฮะ
อ ค่ะคือแต่ละคนเนี่ยก็คือเหมือนมีทิศทางเป็นของตัวเองแต่ว่ามาฝึกที่โรงงานครูจ้อนเนี่ยให้รู้ว่าอะไรทำเป็นยังไงบ้างทำได้หลายหน้าที่แต่เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าช่องทางที่เราชอบที่สุดเนี่ยคือทำอะไรถูกไหมคะ
ครับ
โอ้โอ้โหแต่ละคนนี่ครึ่งค่อนประเทศจริงๆค่ะครูค่ะเท่าที่ครูเล่าให้ฟังนี่คือเยอะมากแล้วนะแทบจะโอ้โหเดี๋ยวไปสุพรรณเดี๋ยวมาอู่ทองเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะทีนี้ครูตอนที่ครูได้รู้ว่าแต่ละคนเขาไปตั้งโรงงานเขามีอนาคตที่ดีครูเป็นไงคะครูภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจฮะ
ค่ะ
เขาก็ติดต่อเขาก็มา
ยังติดต่อกันอยู่
ฮะปีใหม่ทีเขาก็มาหามาอะไร
ค่ะ โอ้ดีมากเลยนะคะแต่ทีนี้ครูขาหนูถามนิดนึงก่อนว่าคนที่จะเป็นช่างเนี่ยสมมุติเราเป็นช่างแล้วเราซ่อมเครื่องดนตรีได้เราสร้างเครื่องดนตรีได้เราต้องเล่นดนตรีเป็นด้วยไหมคะ
เนี่ยตรงนี้ลำบาก <laughs> คือว่า ช่างที่ไปเนี่ยเขาไม่เป็นดนตรีกันนะฮะ
ค่ะ
เขาทำได้ ชำนาญมากเรื่องการทำ
ค่ะ
แต่ว่า เล่นดนตรีเขาเล่นไม่เป็นนะฮะ
เออ
ความจริงเขาน่าจะเรียนบอกให้เขาเรียนเขาไม่เรียนกัน
อ๋อ <laughs> ครูก็อยากให้ลูกศิษย์เรียนอยู่แหละแต่ว่า เขาเขาเหมือนกับว่าบางคนอาจจะไม่ได้ชอบทางด้าน เล่นดนตรี
ครับ
แสดงว่าอันเนี้ยก็คือตอบคำถามหนูได้เลยนะว่าแสดงว่าช่างเนี่ยก็คือผลิตเครื่องดนตรีเป็นแต่ไม่จำเป็นต้องเล่นดนตรีเป็นใช่ไหมคะ
คือถ้าเป็นดนตรีนี่มันมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่ามาก
อ๋อ
คือสิ่งที่เราผลิตออกมานี่ เราจะรู้เลยว่าเสียงดีหรือไม่ดี
อ๋อ
บางทีเราผลิตออกมาถ้าเสียงไม่ดีเราจะได้แก้ไขฮะ
ค่ะ
ฮะตรงนี้สำคัญนะฮะ
อืม
ถ้าเสียงเหมือนคนจมูกบี้เลยเป็นนักร้องที่เสียงไม่ดีนี่มันก็
มันก็ไม่ได้
จะขายได้ก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร
อ
ควรืจะรู้ไว้ว่า
ม ว่าอันไหน
ดนตรีนี่มันขายเสียงนะฮะ
ค่ะอ๋อประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือว่าถ้าหากว่าช่างผลิตเครื่องดนตรีแล้วเล่นดนตรีเป็นเนี่ยก็จะได้รู้ว่าเอออันนี้คือดนตรีที่เราทำมาแล้วเสียงดีหรือเปล่า
ฮะ ครับ
อ๋อ
ถ้าหุ่นสวยๆเสียงไม่ดีมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะนักดนตรี
ค่ะ อ๋อค่ะก็มีข้อจำกัดเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ นะถ้าหากว่าฟังดนตรีออกเล่นดนตรีเป็นอย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าข้อบกพร่องอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะครู
ครับเป็นภาษาของนักดนตรีเขา
อ๋อค่ะเออนะคะแต่ว่าในในบรรดาของช่างที่อยู่ในโรงงานครูเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นดนตรีเป็นใช่ไหมคะ
โดยมากจะไม่ค่อยเป็น
อ๋อครูก็ครูก็จะมานั่งทำให้ครูต้องมานั่งดูว่าเครื่องดนตรีเนี้ยใช้ได้หรือยังยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ ครับตรงนี้ฮะ
อ๋อ
สำคัญฮะ
ค่ะก็อาจจะต้องดูเยอะหน่อย
แต่ดนตรีนี่ ทำด้วยไม้นี่มันต้องคัดตั้งแต่ไม้ขึ้นไป
อ๋อคัด
คัด
ตั้งแต่ไม้เลย
คัดตั้งแต่ไม้เลยฮะ
อ๋อไม้มันจะส่งผลยังไงคะครู
ไม้มัน เช่นระนาดอย่างเงี้ย
ค่ะ
เสียงมาจากไม้อะฮะ
อ๋อ ถ้าไม้ไม่ดีเสียงก็ไม่เพราะ
ถ้าลายมัน คดไปคดมาเสียงไม่ดี
อืมค่ะ
ถ้าเสี้ยนตรงตรงลายตรงเสียงดีฮะ
อ๋อ โหมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะครูจ้อน
ครับต้องละเอียดฮะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้เนี่ยคือครูสอนรับสอนด้วยถูกไหมคะ
ครับ
รับสอนดนตรีด้วยที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อเทปที่แล้วว่าจนครูมาเป็นครูแบบนี้เนี่ยตอนที่ครูสอนเนี่ยคือเด็กๆส่วนใหญ่เวลาที่มาอย่างเงี้ยค่ะคือ ครูได้ ได้มีการสอนเครื่องดนตรีอะไรบ้างให้เด็กๆอะคะ
เขาโดยมากเขาจะเจาะจงมาเช่นเขา จะเรียนซอเงี้ยก็ต้องสอนซอฮะ
อ๋อค่ะ
เรียนขลุ่ยก็สอนขลุ่ย
ค่ะ
ฮะเป็น
ทุกอย่างเลยแล้วแต่
ครับ
เด็กอยากเรียนอะไรบอกเดี๋ยวครูจ้อนจัดให้ใช่ไหมคะ
ครับ เช่นเขาจะมาเรียนระนาดเงี้ย ก็ต้องจัดระนาดให้เขาเรียนนะ
อ๋อค่ะ คือพยายามต้องให้เด็กให้หมดทุกอย่างที่แบบเออเด็กอยากเรียน
ครับ
อืมค่ะ
ถ้าเขาอยากเรียนอย่างไหนก็ให้เขาเรียนอย่างนั้น
ค่ะครูจ้อนครูจ้อนเป็นครูที่ดุไหมคะ
นะ ก็ เด็กเขากลัวแต่ผมไม่ดุอะฮะ
จริงหรือเปล่าถ้าเด็กกลัวนี่ครูคุณ น่าจะดุนะหนูว่า
ก็แปลกนะเด็กเนี่ยกับครูเนี่ย
ค่ะ
เด็กก็ชอบกลัวครูแต่ครูบางคนก็ไม่ได้ดุอะไร
อ๋อค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะถ้าหากว่าใครสนใจใครอยากจะเรียนกับครูจ้อนตอนนี้ครูจ้อนก็ยังสอนอยู่ใช่ไหมคะ
ครับก็สอนสอนน้อยลงแล้วฮะ
อ่า เหรอคะ
เพราะว่าผมเป็นโรคหัวใจเป็นอะไรหลายอย่างนะฮะ
แล้ว โอ้ครูครูต้องดูแลสุขภาพดีๆนะคะ
ฮะ
ค่ะแล้วตอนตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าครูจ้อนอาจจะไม่ค่อยได้ลงสอนเองมากเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมีคุณครูท่านอื่นที่มา
ครับ ครับสอน
ช่วยสอนไหมคะ
เป็นบางจุดเช่นสอน ที่เขาเจาะจงมา
ค่ะ
เทคโนโลยีจิตรลดาเงี้ยเขามาเรียน
อ๋อ
เอาวิชาความรู้ สาขาดนตรีไปผลิตการผลิต
อืม
ของ เทคโนโลยีเขา
อ๋อค่ะ
แล้วก็สอนทางไกลไปที่นิวยอร์กโน่นนะฮะ
โอ้โหมีสอนมีสอนไกลไปถึงนิวยอร์กด้วยแล้วครูสอนยังไงคะ
ครับ สอนออนไลน์ไปฮะ
อ๋อสอนออนไลน์
ฮะ
ครูให้หลานๆมาช่วยเหรอให้ลูกๆมาช่วยใช่ไหม
สอนคนเดียวสอนให้เด็กเรียนตัวเฉพาะตัวต่อตัวเลยฮะ
โอ้โหครูเก่งมากเลยอ่ะครูทำออนไลน์เป็นด้วย
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าสอนออนไลน์ข้ามน้ำข้ามประเทศไปเลยไปที่อเมริกาได้เลย
ครับ ครับ
โอ้โหเก่งมากเลยนะคะทีนี้อ่ะคุณผู้ชมขาไหนๆก็ไหนๆละวันนี้นะคะคุณครูเตรียมโชว์สุดพิเศษมาด้วยใช่ไหมคะครูจะมาเล่นดนตรีให้เราได้ฟังกันวันนี้ครูเตรียมเป็นอะไรมาคะ
<laughs> เตรียมซอสามสายมา
ซอสามสายถ้าอยากให้ครูเล่นให้เป็นบุญหูหนูสักเพลงได้ไหมคะครูขา
ครับ เอาสักท่อนหนึ่งก็แล้วกันนะเพราะยังไม่ค่อยแข็งแรงเพิ่งผ่าตัดมา
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเอาสักนิดนึงก็ได้ค่ะเป็นน้ำจิ้มให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเผื่อว่าใครที่เห็นแล้วและยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเรียนดีไม่เรียนดีดนตรีไทยไม่รู้จะเรียนอันไหนดี เห็นแบบนี้ได้ยินเสียงเพราะๆแบบนี้จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะเชิญค่ะครูค่ะ
ครับ
โอ้โห เพราะค่ะครูค่ะ อันนี้เพลงอะไรคะครู
แขกมอญ
แขกมอญ
สายไม่ดีฮะสายเนี้ยบิด้ไม่ขึ้น
โอ ค่ะโอ้นี่ขนาดนี่ขนาดครูบอกว่าสายบิดไม่ขึ้นนะ
ไม่รู้ ไม่รู้เป็นอะไร บิดไม่ขึ้น
อ๋อยังฟังเพราะเลยนะคะ
สายเนี้ย
อ๋อค่ะ
มีปัญหา
ค่ะ ซึ่งตัวตัว
เสียงเสียงเลยเพี้ยนหมดเลย
อ๋อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยแหละส่วนสำคัญที่สุดก็คือการตั้งเสียงให้ตรงให้เพราะนะคะ แล้วเวลาเล่นออกมาก็จะได้ไม่มีปัญหาอันนี้คือ
ครับ
ตามหลักแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่ก็เห็นแล้วค่ะครูตั้งใจมากเลยนะคะ
ครับ
เออเพราะค่ะเพราะ
บิดไม่ขึ้นไม่รู้ทำไง
อ๋อเหรอคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งถ้าสมมติว่าเด็กอยากจะเรียน ถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะลองเรียนดนตรีไทยดูครูขาหนูถามหน่อย ดนตรีไทยยากไหมคะ
ไม่ยากครับถ้าได้รับการสอน การจับ ให้ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
จะไม่ยากอะฮะ
เนาะไม่ยากหรอกใช่ไหมคะ
ไม่ยากไม่ยาก
นี่ครูจ้อนบอกมาขนาดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ใครที่อยากจะลองเรียนลองมาสัมผัสกับดนตรีไทยเพราะๆนะคะที่เป็นเสน่ห์ของมรดกวัฒนธรรมภูมิปัญญาดีๆของไทยเนี่ยก็อยากจะให้มีความกล้านะแล้วก็ลองมาลงเรียนกันดูนะคะ มีหลากหลายเครื่องดนตรีหลากหลายชิ้นเลยนะคะที่ให้เสียงที่มีความไพเราะนะคะ แตกต่างกันไปเนาะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคุณครูจ้อนนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเรามาถ่ายทอดนะคะ
ครับ
ประสบการณ์ดีๆ รวมไปถึงได้มา ให้เราได้ฟังเสียงบทเพลงของคุณครูด้วยนะคะ เป็นโชว์ที่ครูเตรียมมาให้เราโดยเฉพาะด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะคุณครูจ้อนนะคะ ครูวาทิตไสวิมาน ครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่หนึ่งด้านศิลปกรรมดนตรีไทยหนึ่งในศิลปินที่อยู่ในโครงการมองวัฒนธรรมผ่านเลนส์ Asian Eye Culture นะคะ ขอบพระคุณค่ะครูขา
ขอบพระคุณครับผม
สุดท้ายนี้ค่ะครูขาก่อนที่เราจะลาคุณผู้ชมกันไปหนูอยากให้คุณครูเนี่ยฝากถึงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมสักเล็กน้อยนะคะ เชิญค่ะ
ฮะ กราบขอบพระคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยนะฮะที่ ยังส่งเสริมสนับสนุน ศิลปวัฒนธรรมของชาติอยู่นะฮะ
ค่ะ ขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมขาและวันนี้เวลาของรายการของเรานะคะ คุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่เป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่เก่าเวลาเดิมเลยนะคะ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ วันนี้กุ๊กกิ๊กและครูจ้อนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ